เราจึงจำเป็นต้องช่วยกันปกป้องรักษา ผมมีภาพใหญ่ให้พี่น้องได้เห็นภาพว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติ สิบหกจุดแปด ล้านเสียงของพี่น้องประชาชน เราอย่าลืมนะครับว่าการทำประชามติเมื่อผ่านความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนแล้วทุกอย่างมันต้องจบ แต่มีคนกลุ่มหนึ่ง หลังจากรัฐธรรมนูญผ่านประชามติ ก็ออกมาตั้งเป็นกลุ่มเรียกร้องการเลือกตั้งอยากจะเร่งให้มีการเลือกตั้ง เมื่อนำไปสู่การเลือกตั้งแล้วพ่ายแพ้ จัดตั้งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ก็พยายามตอนนี้ก็ตีโพยตีพายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดังนั้นพี่น้องต้องย้ำนะครับว่าพวกเรา สิบหกจุดแปด ล้านเสียงเนี่ยเราเป็นฝ่ายชนะประชามติมันจึงไม่ควรนะฮะที่จะต้องไปทำประชามติอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าเราปล่อยครั้งนี้ไปแล้วเนี่ยในอนาคต เมื่อมีการทำประชามติแพ้แล้วก็อาจจะมีการเรียกร้อง ผ่านไปสักระยะหนึ่งปีสองปีคนลืมแล้วก็ออกมาเรียกร้องอีกอย่างนี้ประเทศไม่จบฮะ จึงอยากให้พี่น้องผู้ออกเสียงประชามติ สิบหกจุดแปด ล้านเสียงเราต้องยืนยันร่วมกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีคนกลุ่มที่ต้องการจะแก้ไขผมมองไม่เห็นว่าประชาชนเสียประโยชน์อะไร เราต้องย้ำนะเขาไม่สามารถชี้แจงได้ว่าอะไรคือการสูญเสียประโยชน์ของพี่น้องประชาชน หรืออะไรคือปัญหาที่รัฐบาลไม่สามารถดูแลประชาชนได้และจำเป็นต้องแก้ไขมาตรานี้อย่างเงี้ยมันฟังขึ้น แต่สิ่งที่เขาต้องการแก้ไขนั้นส่วนใหญ่แล้วมีแต่ประโยชน์นักการเมือง แต่เอาปัญหาทางการเมืองมาซ่อนเร้นปิดบังให้ประชาชนไม่เข้าใจ และสิ่งต่อไปที่จะต้องเข้าใจก็คือ พี่น้องทราบแล้วใช่ไหมครับว่า มีนักวิชาการคำนวณค่าใช้จ่ายในการทำประชามติจะกี่ครั้งก็แล้วแต่จนกระทั่งตั้งสสรก็แล้วแต่นำไปสู่การเลือกตั้ง ประเทศชาติต้องสูญเสียเงินสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่ไม่ใช่เงินน้อยๆนะฮะ เราเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในภาวะที่ประเทศเผชิญโควิด เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจ เอาเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี้มาดูแลพี่น้องประชาชนจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่า และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราทุกอย่างจบไม่มีปัญหา แต่การที่จะล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าถ้าเรา ล้างล้มรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งฉบับเรานอกจากจะต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับแล้ว เราจะต้องร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ หรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญขึ้นมาอีกสิบฉบับ ซึ่งการทำแบบนี้เท่ากับว่าเราต้องทำกฎหมายขึ้นมาอีกทั้งสิ้น สิบเอ็ด ฉบับ แน่นอนฮะมันง่ายต่อการที่จะยัดไส้ โดยเฉพาะยัดไส้ข้อกฎหมายต่างๆนำไปสู่การนิรโทษกรรมมันเกิดขึ้นได้ รวมถึงนำไปสู่การจาบจ้วง ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสิ่งที่เรา ไม่สบายใจ พี่น้องเราต้องเข้าใจว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ ผมว่าสังคมยังพอโอเคนะว่ามีอะไรก็มาคุยกัน แต่วันนี้มีกลุ่มบุคคล ที่ต้องการที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันเป็นเรื่องปกติ ที่ประชาชนคนไทยย่อมมีสิ่งที่เรียกว่าหวาดระแวงกับการกระทำของคนพวกนี้ฮะ ดังนั้นผมจึงสรุปประเด็นสั้นๆว่า จุดเด่น ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทำไมนักการเมืองและมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มถึงจ้องที่จะล้มล้าง ซึ่งผมสามารถสรุปเป็นห้าประเด็นภาษาชาวบ้านให้พี่น้องได้เข้าใจคือข้อที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ช่วย ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เดี๋ยวเราคุยรายละเอียด ข้อที่สอง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ช่วยปฏิรูปการเมือง ข้อที่สาม รัฐธรรมนูญฉบับนี้ช่วยปราบโกง ข้อที่สี่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ช่วยประหยัดภาษีของพี่น้องประชาชนและข้อที่ห้าคือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้ประชาชนเป็นใหญ่ ผมแจ้งรายละเอียดให้พี่น้องเห็นภาพนะครับว่าข้อที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะช่วยปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะ ด้วยสาระของรัฐธรรมนูญ ทุกอย่างลงตัวมาตลอดในเรื่องพระราชอำนาจและสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เขาบอกว่าไม่ไม่แก้หมวดหนึ่งก็คือการแบ่งแยกประเทศ ไม่แก้หมวดสองก็คือหมวดพระมหากษัตริย์แต่อย่าลืมว่าในหมวดอื่นๆมีการพูดถึงสถานภาพ มีการพูดถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไว้หลายหมวดมากเช่นหมวดว่าด้วยรัฐสภา อย่างเช่น การที่จะยุบสภาก็ถือว่าเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ หรือแม้แต่หมวดว่าด้วยคณะรัฐมนตรีมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หลายมาตรามากอย่างเช่นการถวายสัตย์หรือการใช้การออกกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือกฎหมายที่สำคัญสำคัญที่ถือว่าเป็นพระราชอำนาจ หรือแม้แต่หมวดว่าด้วยศาล การที่ศาลใช้อำนาจในฐานะพระปรมาภิไธยขององค์พระมหากษัตริย์สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมดูแล้วมันมีเป็นสิบสิบมาตรา ที่เกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจและ องค์สถานะสถานะขององค์พระมหากษัตริย์ ดังนั้นผมมองว่าการที่เขาจะมาลื้อ ล้างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ มันจึงมีความหมิ่นเหม่ที่คนเหล่านี้จะไปแก้ไขบางมาตรา ที่เป็นสถานภาพขององค์พระมหากษัตริย์ของเราผมเชื่อว่าสังคมไทยยอมไม่ได้ ดังนั้น เราจึงไม่เห็นด้วย ในการที่ล้างรัฐธรรมนูญทั้งหมดและตั้งสสรขึ้นมามาร่างใหม่ทั้งฉบับ ซึ่งมันมีความเสี่ยงนะ ที่จะเกี่ยวข้องกับสถานภาพและพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะพี่น้องเห็นอยู่แล้วนี่มีพรรคการเมืองบางพรรคที่จ้องที่กระทำในสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งดังนั้นจึงไว้ใจไม่ได้ครับพี่น้อง นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเรื่องการปฏิรูปการเมือง พี่น้องคงเห็นการเมืองนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะ หลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้ให้มีการเลือกตั้ง และใช้บัตรใบเดียวโดยที่เป็นบัตรเลือกพรรค ในอดีตที่ผ่านมาเป็นบัตรสองใบคือเลือกสสเขตหนึ่งใบเลือกบัญชีรายชื่อหนึ่งใบ พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับว่ามันเกิดการปฏิรูปการเมืองขึ้นมา เพราะบัตรใบเดียวเวลาเข้าคูหากาพรรค พี่น้องคงเห็นนะครับเจ้าพ่อนักเลง พ่อค้าหวยเถื่อนหายไปหมดเลยฮะ แม้จะไม่หมดแต่ก็หายไปครึ่งสภา เราเห็นสสหน้าใหม่ๆเข้ามาเยอะ ซึ่งผมก็ต้องให้เครดิตพรรคการเมืองที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่เขาสามารถเอาคนใหม่ๆเข้ามาในสภาได้เยอะ แต่คนรุ่นใหม่จะเป็นคนนิสัยดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ระบบการเลือกตั้งในรูปแบบนี้ จะทำให้อนาคต พรรคการเมืองต่างๆก็จะหาคนใหม่ๆเข้ามาทำหน้าที่ในสภา และมีโอกาสที่จะหาคนที่มีคุณภาพ คนมีฝีมือมาเป็นสสได้มากขึ้น นี่คือการเป็นรูปการเมืองที่เกิดขึ้นที่จับต้องได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ พรรคการเมืองไหน ที่ไม่ตอบสนองความต้องการประชาชนก็มีโอกาสที่จะสูญพันธุ์ได้ อย่างเช่นปรากฏการณ์พรรคใหญ่พรรคหนึ่งสูญพันธุ์ในกรุงเทพมหานครเมื่อไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชน เนี่ยนี่คือการปฏิรูปการเมืองข้อที่หนึ่งที่พี่น้องสามารถจับต้องได้การปฏิรูปการเมืองประเด็นที่สองก็คือ พี่น้องสังเกตไหมครับว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ พี่น้องไม่เห็นมุ้งการเมือง อดีตที่ผ่านมาพี่น้องเห็นมุ้งวังน้ำยม มุ้งวังบัวบานมุ้งสระแก้วมุ้งอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น และมุ้งการเมืองมันเขามีอำนาจในการต่อรองโดยเฉพาะต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ทำลายมุ้งการเมือง อำนาจต่อรองของสสจะลดน้อยลงในการ ปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งทำให้นายกรัฐมนตรีสามารถหาคนที่มีความรู้ความสามารถ อย่างน้อยดีกว่าเดิมฮะอำนาจต่อรองกับตัวนายกรัฐมนตรีก็จะมากขึ้นในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี และ การปฏิรูปการเมืองประเด็นถัดมาก็คือ ผมเชื่อเลยว่าถ้ามีการยุบสภา หรือสภาหมดวาระเราจะไม่เห็นปรากฏการณ์ที่สสขายตัวสามสิบล้านบาทบ้างห้าสิบล้านบาทบ้างพรรคการเมืองซื้อสสเข้ายกพรรคเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่สมัยคุณทักษิณตอนบัตรสองใบปีสี่สิบพรรคการเมืองต่างๆนี่แทบจะเทคโอเวอร์กันเป็นพรรคๆเลย แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่มีความจำเป็นฮะ ถ้า มีพรรคการเมืองไปซื้อสสเข้ามาก็ถือว่าคุณวิเคราะห์การเมืองผิด และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการปฏิรูปการเมือง หลังจากหมดบทเฉพาะกาล เราจะได้สว ที่มีการเลือกตั้งของประชาชนจากกลุ่มอาชีพ การที่จัดสวในรูปแบบนี้จะทำให้เราได้สวที่หลากหลายแทบจะทุกกลุ่มอาชีพกลุ่มอาชีพต่างๆก็สามารถเข้าไปสมัครและสามารถไปเป็นสวได้ โดยที่ปราศจากการครอบงำจากพรรคการเมือง อดีตที่ผ่านมาสวมาจากการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งตามจังหวัดต่างๆมันหนีไม่พ้นที่พรรคการเมืองเข้ามาครอบงำสวก็เหมือนกับขี้ข้าของพรรคการเมืองเหมือนกันและนำไปสู่เผด็จการรัฐสภา แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้สวมาจากกลุ่มอาชีพ พรรคการเมืองครอบงำไม่ได้ ผมเชื่อว่าเราจะได้สวชุดที่ดีที่สุด ตั้งแต่เรามีสวมา และสวเหล่านี้ก็จะตัดสินใจบนประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง และโอกาสที่จะเกิดเผด็จการรัฐสภาเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ นี่คือประเด็นเรื่องการปฏิรูปการเมือง หัวข้อใหญ่ข้อที่สามคือเรื่องปราบโกง คือเราคงได้ยินอยู่แล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ออกแบบมาเพื่อปราบโกง ถามว่าปราบโกงอย่างไรครับพี่น้อง อย่างน้อย คุณสมบัติคนที่จะสมัครสส ถ้าถูกศาลตัดสินว่ามีคดีทุจริต จะถูกตัดสิทธิ์ การสมัครสสตลอดชีวิตนะพี่น้อง ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีนะฮะนี่ฮะคือคือการปราบโกงทำให้คนที่คิดจะโกงไม่ค่อยกล้าฮะ ถ้าถูกศาลตัดสินว่ามีคดีทุจริต คุณจะสมัครสสไม่ได้ตลอดชีวิต นอกจากนั้นแล้วคดีความต่างๆก็จะไม่หมดอายุความ เราเห็นทุจริตโกงแล้วหนีหนีไปต่างประเทศคดีความไม่หมดอายุความนะพี่น้องในช่วงที่เขาไม่อยู่ในประเทศทุกอย่างจะฟรีซไว้ฮะ และเท่ากับว่าเขาหนีเท่าไหร่ก็แล้วแต่คดีความก็จะไม่หมดอายุ และประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การพิจารณาคดีต่างๆสมัยก่อนเวลาเจ้าตัวเนี่ยโกงแล้วหนีคดีจะถูกฟรีซไว้แต่สามารถรัฐธรรมนูญฉบับนี้ โดยเฉพาะพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายลูกได้เขียนไว้แล้วว่าให้พิจารณาคดีลับหลังได้อย่างเงี้ย พวกนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันพวกนักการเมืองโกงเนี่ยจะไม่ชอบซึ่งบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง ในส่วนเรื่องการประหยัดภาษีพี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นฮะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่ครับพี่น้องครับนี่คือรัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับแรก ที่ทำให้พี่น้องประชาชนประหยัดภาษีของพี่น้อง เพราะสมัยก่อนเนี่ย เมื่อมีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายของแผ่นดิน มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่เป็นสส กรรมาธิการก็จะตัดงบของกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ปีหนึ่งสามหมื่นล้านบาทบ้างสี่หมื่นล้านบาทบ้าง เงินเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะถูกหารหัวให้สส ถ้าเราเข้าใจภาษาชาวบ้านคือมีงบสสเกิดขึ้น ถ้าเป็นกรรมาธิการอาจจะได้ มากแปดสิบล้านบาทร้อยล้านสองร้อยล้านแล้วแต่การวิ่งเต้น แต่อย่างน้อยๆสสคนหนึ่งประมาณห้าสิบล้านบาท พี่น้องลองนึกภาพสสห้าร้อยคน ถ้าเป็นกรรมาธิการงบก็ได้มากขึ้นเท่ากับว่าเงินเหล่านี้จะถูกหารไปตามโครงการต่างๆ พี่น้องคนได้ยินอย่างเช่นโครงการฟุตซอลใช่ไหมฮะ นั่นแหละคืองบสสหรือโครงการทำถนนโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้คืองบสสที่สสจะไปหาผลประโยชน์โดยมีบริษัทผู้รับเหมาต่างๆไปวิ่งเต้น พี่น้องครับ ในอดีตที่ผ่านมา รัฐธรรมนูญก็มีการกำหนดให้สสไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับงบประมาณแต่ไม่มีบทลงโทษ เมื่อไม่มีบทลงโทษก็มีการใช้วิธีซิกแซกให้สสได้งบประมาณ แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดไว้ชัดเจนว่า ถ้าจับได้ร้องศาลรัฐธรรมนูญถูกถอดถอนหมดฮะครม.ที่ดำเนินคดีดำเนินการเรื่องนี้ก็ถูกถูกถอดถอนทั้งคณะนะฮะ ก็เท่ากับว่าณขณะนี้สส ไม่มีงบสสแม้แต่สลึงเดียวไม่เหมือนรุ่นก่อนๆมันจึงเป็นผลดีของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับพี่น้อง ที่สามารถประหยัดภาษีของพี่น้องประชาชนได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า สามถึงสี่หมื่น ล้านบาท อันที่ประหยัดได้เห็นๆเลยฮะ และผมก็เชื่อว่านักการเมืองเนี่ยที่ต้องการจะแก้ต้องการแก้ส่วนนี้ด้วย เพื่อให้ตัวเองมีงบประมาณ ก็คือภาษีของประชาชน นี่คือจุดที่พี่น้องไม่เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้สามารถประหยัดงบ ภาษีของพี่น้องประชาชนปีหนึ่งไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทที่เรียกว่างบสสขณะนี้จะไม่มีเลยแม้แต่สลึงเดียว แล้วข้อสุดท้ายที่ผมบอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ สมัยก่อนพี่น้องคงเคยได้ยินนะครับว่าจังหวัดไหนไม่เลือกไม่ได้รับการดูแล จังหวัดไหนไม่เลือกไม่ได้รับงบประมาณ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะทำให้ประชาชนเป็นใหญ่ขึ้น เพราะทุกคะแนนเสียงมีความหมาย ทุกคะแนนเสียงถูกเอามาคิด เป็นที่นั่งสสหมด พี่น้องจะไม่ได้ยินนักการเมืองหรือพรรคการเมืองหรือรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ที่มากดหัวพี่น้องประชาชนจังหวัดต่างๆว่าเพราะคุณไม่เลือกเราคุณไม่เลือกพรรคเราจะไม่ได้รับการดูแลนี่คือประชาชนเป็นใหญ่ขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ บทบาทที่ประชาชนเป็นใหญ่ก็คือ บทบาทในทุนพรรคการเมือง บทบาทในทุนเจ้าของพรรคจะลดลงอย่างน้อยถึงไม่หายไปเลย ก็ยังลดลงไปครึ่งหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาเนี่ยหัวหน้าพรรคหรือนายทุนพรรคจะเป็นคนชี้ว่าให้ใครลงสสเขตไหน ใครจะมาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งในยี่สิบคนแรกหรือสามสิบคนแรกจะต้องจ่ายเท่าไหร่ห้าสิบล้านบาทร้อยล้านบาทสองร้อยล้านบาทนี่คือนายทุนเป็นใหญ่ แต่ณวันนี้รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่า ทุกอย่างต้องผ่าน primary vote ใครจะสมัครสสเขตไหนก็ต้องผ่าน primary vote ใครจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับไหนของของพรรคการเมืองก็ต้องผ่าน primary vote จากประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคพรรคนั้นนี่ครับนี่คือจุดที่นายทุนพรรคการเมืองไม่ชอบเพราะตัวเองไม่สามารถไปบงการสั่งการได้ทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรค นี่คือภาพรวมที่ผมสรุปให้พี่น้องได้เข้าใจคร่าวๆครับพี่น้อง นี่คือเหตุผลที่พวกเราจะต้องปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พี่น้องเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่พวกเขาพยายามโจมตีรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคือบทเฉพาะกาล เช่นโจมตีว่าสวมาจากการแต่งตั้ง และสวนี้มีสิทธิ์เลือกนายก บทเฉพาะกาลที่กำหนดไว้ห้าปีและผ่านประชามติ เขาโจมตีบทเฉพาะกาล คำถามถามว่าสิ่งเหล่านี้ ที่เขาโจมตีทำไมเขาไม่แก้ที่บทเฉพาะกาลก็คือบทเรื่องสว หมวดสวหรือมาตราสวที่อยู่ในบทเฉพาะกาล แต่ทำไมเขาถึงอ้างโจมตีเรื่องนี้เพื่อไปล้มล้างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเลยฮะซึ่งอย่างเงี้ยมีนัยยะที่พวกเรายอมไม่ได้ พี่น้องครับก็ถือโอกาสว่ามาให้ความรู้ความเข้าใจในฐานะพี่น้องคือประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศนี้ และเราต้องร่วมกันปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เป็นฉบับของประชาชนเพิ่มอำนาจเพิ่มอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับพี่น้องครับแล้วเราเจอกันอีกครั้งครับสวัสดีครับพี่น้องครับ